ก็ปีนี้ก็ได้รับตำแหน่งเป็นรองประธานนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยเลือกให้เป็นได้รับตำแหน่งนี้ก็เข้ามาทำในปีนี้ก็ ทำด้วย ตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดก็ รู้สึกว่าทำไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะคะแต่ก็พยายามทำหน้าที่อะไรหลายๆอย่างให้ดีที่สุดแล้วอะแต่ก็ปีนี้ก็น้องๆทุกๆคนที่เข้ามา เต้นกับพวกเรา ก็มีประสิทธิภาพค่ะก็ขอขอบคุณน้องๆที่ยังอยู่กันจนถึงทุกวันนี้ในปีนี้ก็ ไม่ได้มีการแข่งขันอะไรแต่ว่าทุกคนก็ยังเต็มที่ให้กับทีมอยู่นะคะก็อยากจะแบบว่าให้น้องๆรุ่นต่อๆไปเนี่ย ดำรงความเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ของสีเขียวไว้ให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ รักษาความยิ่งใหญ่ของเราต่อๆไปถึงแม้ว่าปีต่อๆไปจะไม่มีการแข่งหรือว่าจะมีการแข่งอะไรก็ตามนะคะก็อยากให้ทำให้เต็มที่ให้อยู่ช่วยกันรักษาทีมของเราไปเรื่อยๆขอขอบคุณ พี่ๆทุกคนพี่ดิวพี่เต้ยพี่บอส พี่ที่เขากลับมาช่วยพี่เต้ยพี่บอสอะไรพวกนี้ให้ที่กลับมาช่วยทีมของเรามาช่วยเต้น แล้วก็พี่ดิวที่ให้คำปรึกษาต่างๆในหน้าที่ที่จะต้องทำขอขอบคุณพี่เฮงที่ ทุกวันนี้ เพียงยังมาช่วยทีม ให้คงความยิ่งใหญ่ของเราได้อยู่ตลอดไปค่ะแล้วก็ ยังไงก็ หวังว่าทุกคนก็คงตั้งใจทำแล้วก็รักษาความยิ่งใหญ่ของทีมให้ได้ดีที่สุดต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ